มันเป็นเหี้ยอะไรวา
ก่อนเธอจะลาไม่ต้องมาบอกว่ารักเห็นไหมว่ามี
ไม่มี Robux ทำยังไงดีวะเนี่ย ต้องร้านนี้เลย FDz Shop ร้านนี้นะครับมีหลายบริการให้เลือกสรรมากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเติม Robux การเติมเกม หรือการแอบแม่เติมเกมก็มีนะครับ น้องๆ ก็เคียงแค่น้องๆนะครับ มาเติมร้าน FDz Shop แล้วน้องก็จะได้ของคุ้มๆไปมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็น Robux นะครับที่น้องอยากได้กันนักหนา แล้วก็บริการเติมเกมแบบพวก Valorant RoV FIFA Online Contra PB อะไรก็ได้นะครับ ถ้าน้องอยากจะเติมเดี๋ยวพี่จะทิ้งลิงก์มาให้ใต้ล่างคลิปนี้นะครับท่านผู้ชมมาเติมกันได้นะครับ โอ้โห ก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ ใครเข้ามาแล้วก็อย่าลืมที่กดไลค์ subscribe กันด้วยนะครับตอนนี้ก็จะแสน sub แล้วแต่ว่าไม่ได้บอกใครให้กดเลยเอ๊ะทำไมคนดูไม่กดติดตามเลยวะ กูทำอะไรไว้วะ อ๋อ กูรู้แล้ว กูลืมบอกให้คนดูกดติดตามนี่เอง อย่าลืมกดกันด้วยนะ แต่กูทำไปหลายคลิปเหลือเกินอาชู walking นะครับท่านผู้ชมผมลืมนะฮะ ก็พูดตรงเลยว่านะครับวันนี้ผมก็ได้ทำการมา test รหัสน้องคนหนึ่งนะ ซึ่งรหัสของน้องคนนี้เขาก็มีเคียวมาด้วย โอ้โห คือแม่งแบบต้องมีเคียวมาด้วยอ่ะ คือแม่งสุดยอดจัดนะคุณผู้ชมแบบสำหรับรหัสน้องคนนี้นะครับ คือใส่เสื้อ NEO GAMING ด้วยอย่างนี้ต้องให้ไปสัก10 Robux นะครับ เอาจริงๆแล้วไม่ใช่หรอกนะครับผมแค่แบบว่ายังไม่ได้ทำเสื้อลายใหม่นี่เอง แต่ไม่เป็นไรครับทุกคนครับ เพราะว่าเสื้อลายนี้มัน limited นะคุณผู้ชม ถ้าใครอยากจะซื้อก็ซื้อที่ใต้ล่างคลิปได้นะครับ ผมไม่รู้ผมแปะลิงก์ให้หรือเปล่านะครับ ถ้าใครอยากไปซื้อก็ไปหาซื้อกันได้นะครับ แต่ไม่รู้ว่าขายหรือเปล่านะครับ ไปหาซื้อเองแล้วกัน กูไม่รู้เหมือนกัน โอเคนะฮะ ซึ่งวันนี้นะครับ ไอ้เจ้าเคียววันนี้นะฮะเป็นที่ตกเถียงกันเยอะมากๆนะครับ ว่าไอ้เคียวนี้นะครับ มันโกงไปหรือเปล่า หรือว่ามันแบบ skill มันแบบมันเท่ไปหรือเปล่า มันใหญ่เกินไปหรือเปล่า คือมันใหญ่จริงๆนะคุณผู้ชม คือแบบมันโคตรใหญ่เลยดูดิคุณผู้ชมคือแบบใหญ่มาก คือใหญ่เหี้ยๆคือเป็นเคียวที่แบบใหญ่มากนะคุณผู้ชม แต่ไม่เป็นไรครับ ผมชอบแต่ว่ามันใหญ่เกินไป <laughs> มันน่าจะเล็กกว่านี้นิดนึงน่าจะดีนะครับ ซึ่งต้องบอกเลยนะครับว่าไอ้เคียวเนี้ยนะครับเป็นอีกหนึ่งอุปกรณ์ที่โกงมากนะครับใน Last Pirates นะฮะ ซึ่งผมคิดว่าน่าจะเป็นอุปกรณ์ประมาณติด top อยู่นะน่าติด top ใน top 5 ของอุปกรณ์ที่ดีที่สุดอยู่นะครับในตอนนี้เนาะ ซึ่งอันนี้นะครับผมจะลอง skill ให้ดูว่ามันจะเป็นยังไงบ้างนะครับ วิธีการหาก็ไปหากันเอาเองได้นะครับ อุ้ยเดี๋ยวผมต้องแบบ ขอหน่อยวะต้องแบบขอฆ่าคนหน่อยวะนึงนะ บอกเลยว่าอย่างแรงคุณผู้ชมแรงจริงคือแม่งแบบโคตรแรงอ่ะดูดิทำไมผมตีคนนี้ไม่เข้านี่โอ้โหตีไม่เข้านะครับไม่เป็นไรโอเคทุกคนน่าจะเห็น skill แรกไปแล้วนะครับ skill แรกมันชื่อว่า a d f i c o นะครับนี่มันจะเป็นดูดแบบนี้นะครับจะเป็นดูดแบบนี้เว้ยมันจะเป็นดูดแบบนี้เว้ยแล้วเหมือนเขาเจ้ากับผมอะแล้วเหมือนเขาเจ้าผมอะแล้วเขาจะผมได้ไงอะเขาเจ้าผมอะเรียบร้อยครับผมเขาแตกครับคือเคียวมันโกงจริงๆเว้ย โอ้โหกูมีเคียวให้กูเทพอะไอ้เหี้ยดูดิโคตรโกงอะคุณผู้ชมโกงจัดเลยว่ะแล้วใครอยากจะมาใส่เดี๋ยวผมมาได้ครับ skill บอกเลยว่าโคตรโกงดิ แอดฟิโคนี่ดูด damage ทีเรื่อยๆนะครับประมาณ70เรื่อยๆนะครับบอกเลยว่าโคตรแรงแล้วก็ท่า2เป็นคิมสันนะครับเป็นคิมสัน อิคูลิเซียนะครับทุย อิคูซูล่านะครับตัวอย่างนี่แหละคุณผู้ชมนี่นะครับ675 damage นะครับถือว่าแรงพอสมควรนะฮะแต่ฟันปกติก็370นะครับถือว่าเป็นมาตรฐานปกตินะครับก็จะมานี้นะครับต่างกับบิเซนโตนิดนึงนะครับตรงนี้ว่ามันดีกับบิเซนโตตรงนี้ว่า skill มันค้างได้นะครับแล้วมันก็ดูดได้ด้วยนะครับคือมันหนีไม่ได้นะครับเหมือนกับใช้แบ็คเล็กแล้วก็ skill ค้างไว้บนอากาศเองนะคุณผู้ชมนะครับนี่มันข้อดีมันเลยนะ skill แรกเนี่ยแหละคุณผู้ชมครับคือมันตอนแรกผมคิดว่ามันจะดูดใกล้ๆแต่ว่ามันเลือกที่ดูดได้ไงแล้วมันไกลด้วยประเด็นอ่ะคือมันแบบมันโกงมันกลายเป็นแบบอาวุธที่มันควรจะ nerf อ่ะคือมันโกงจริงๆนะคุณผู้ชมแต่ว่าในข้อดีก็มีข้อเสียเหมือนกันนะครับข้อเสียผมก็ยังไม่รู้ว่ามันคืออะไรแต่ว่าคือนะข้อเสียของมันก็คืออ๋อรู้แหละข้อเสียคือมันหายากคุณผู้ชมคือมันหายากมากนะครับสำหรับเคียวอันนี้นะครับมือมันหายากมากเลยคือมันก็ไม่เชิงหายากขนาดนั้นนะครับแต่ว่ามันฟาร์มแบบเอาของที่มันจะทำอันนี้มันยากมากนะครับคุณผู้ชมก็ใครอยากจะมาได้ครอบครองก็บอกเลยนะว่าอดทนทำรอไปหน่อยนะคุณผู้ชมนะฮะจริงแล้วนะครับในเกมมีดาบอีกดาบอันหนึ่งนะครับมันจะเป็นดาบที่ตอนนี้ยังมีอยู่นะครับแต่ว่าไม่ได้มีในปัจจุบันแล้วนะครับคือปัจจุบันนี้ยังมีอยู่นะแต่ว่าคือไม่ได้มีให้หาแล้วนะครับในตอนนี้ก็จะเป็นดาบบิ๊กมัมนะครับไม่รู้ว่า มีคนคนไหนนะครับที่เก็บเอาไว้บ้างนะครับเพราะดาบบิ๊กมัมตอนนี้ไม่ได้ขายแล้วนะครับแล้วก็ไม่สามารถหาได้แล้วนะครับแต่ปัจจุบันยังมีให้เล่นกันอยู่ในสำหรับดาบบิ๊กมัมนะครับก็ถ้าใครมีถือว่า rare กว่านี่คุณผู้ชมบอกเลยว่าใครมีแบบโคตรโชคดีผมไปเห็นคลิปมานะครับมีฝรั่งเขาได้มาบอกเลยว่าฝรั่งคนนั้นโชคดีจัดนะคุณผู้ชมนะครับผมจะลองเอาเคียวนี้นะครับไปป่วนคนดูนะครับไม่รู้ว่าจะมีคนมาให้เราป่วนหรือเปล่านะครับเดี๋ยวผมจะเอาเคียวนั่นแหละนะครับไปไล่ตบคนเว้ยนะครับดูซิว่ามันจะมีใครมากล้าหือพี่หรือเปล่ามันจะมีใครมากล้าหือกับกูหรือเปล่าวะ เฮ้ยวูแรงแรงเกินแรงเกินเดี๋ยวเขาตายไปเอาดีกว่าคุณผู้ชมเราไปเล่นคนอื่นดีกว่า โอเคเรามาถึงเกาะแรกแล้วยูฮูผมจะมาปั่นคนยาฮูกลับไปแล้วโอเคครับผมว่ามันต้องมีคนเปิด PVP บ้างแหละว่าคุณผู้ชมมันต้องมีบ้างแหละนะครับไอ้นี่มันฟันไม่ได้ไอ้นี่มันเรื่องน้อยไปชึบ มาแมนน่าจะเล่าคำพีพีของเราไหมอ่ะเฮ้ยมีคนจะฆ่ากันนะคุณผู้ชม ใช่ไหมมีคนจะฆ่ากันใช่ไหมใจเย็นๆก่อนใจเย็นๆก่อนนะฮะถ้านายจะฆ่ากันเราขอเข้าวงด้วยอุ้ยแรงแรงมากแรงมากไม่มีอะไรเกิดขึ้นไม่มีอะไรเกิดขึ้นแค่สะกิดเฉยๆน้องพี่แค่สะกิดเฉยๆลาดเลยกูลาดกูลาดทุกตัวกูบอกเลยกูลาดทุกตัวยังโคตรโกงอ่ะคุณผู้ชมโกงกันจัดเลยว่ะ ไอ้นี้มันปวดคนได้นะเนี่ยดูดิมันปวดคนได้เว้ยคุณผู้ชมมันปวดคนได้เว้ยโคตรโกงแอดมินครับ nerf เถอะครับโกงเกินอย่างนี้คือแบบปั่นยับอะแล้วดูดเข้ามาใกล้คือผมคิดว่าถ้าดูดเข้ามาใกล้นะคือแบบไม่ได้ฟาร์มอะเดี๋ยวผมลองดูดคนนี้ได้มาดีกว่านะคุณผู้ชมครับมันดูดจริงๆด้วยเว้ย นี่มันดูดจริงๆด้วย เฮ้ยโอ้ยมันสู้ผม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 เรียบร้อยครับวง skill กูไกลกว่าครับคุณผู้ชม โอ้บอกเลยว่าแบบโคตรโคตรโกงอ่ะโกงจัดอ่ะคือมันดูดได้หมดเลยนะครับคุณผู้ชมครับอย่างโกงเนี่ยผมน่าจะแบบว่าอยากลองกับคนที่แบบเขามานี่หน่อยนะครับคนผู้เล่นใหม่เดี๋ยวผมขอดึงเข้ามาดีกว่า โอเคมันดึงได้นะมันน่าจะดึงได้แหละนะครับแต่ว่าคือผมแนะนำว่า อย่าไปเกรียนคนเลยนะครับมันโกงเกินไปเว้ย แล้วนี่เขาเป็นอะไรกับผมเนี่ยผมไปฆ่าเขาแล้วเขาหัวร้อนหรือ กูชาร์จบอลก่อนนะเอาไปกินนี่ เจ็บเจ็บเจ็บมาดิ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 เจ็บดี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 เรียบร้อยเกือบแตกเกือบแตกไม่ใช่เกือบแตกครับจะแตกแล้วจะแตกแล้วจะแตกแล้วจะตายแล้วจะตายแล้ว หนีหนีไปไหนหนีไปไหนเรียบร้อยเฮ้ยไม่ตายว่ะ มาดิมาดิ เฮ้ยเขาไม่ตายว่ะคุณผู้ชมเขาไม่ตายเอ้ยโอ้โหติดหินมันติดหินอะไรวะแม่งเขาฮิวได้เหรอเขาจะบ่นอะไรวะ นี่ไงกูสายฟ้าไปแล้ว นี่ไงกูวาบมาแล้วเสร็จกูละน้อง แล้วติดอันนี้อีกแล้วโอ้มันติดสิ่งกีดขวางว่ะแม่นายมาโจมตีเราก่อนนะเราอุตส่าห์แบบ ไว้แบบไม่เปิดนายแล้วอ่ะเดี๋ยวนายมาเปิดเราอีกครั้งนะต้องตายรู้ตัวกูโกงอ่ะกูโกงมากเลยนะ กูโกงมากเฮ้ยโอ้เขาเข้า safe zone ดูดครับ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  งุยงุยงุย เอาเป็นว่าปล่อยดีกว่าแล้วคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเขาจะร้องไห้เอานะก็เคียววันนี้นะครับใครก็ไปหากันได้นะคุณผู้ชมนะครับเป็นเคียวที่ โกงมากๆนะครับก็โคตรโกงนะคุณผู้ชมก็ไปหากันใช้กันนะ นะครับก็สำหรับคลิปนี้ใครที่ชื่นชอบนะอย่าลืมที่กดไลค์ subscribe ด้วยนะคุณผู้ชมครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วผมเจอกันนะครับบ๊ายบาย